ร่องรอยต่างๆที่พระเจ้าทรงรักเรา ไม่ใช่ว่าจะให้เห็นได้ทุกวันนะ จะเอาออกมาต่อเมื่อมีคำสั่งจากพระสันตะปาปา พระวรสารที่เป็นรูปธรรม คำว่าตราสัง มันมาจากคำภาษาไทยสมัยก่อนตราก็คือยึด สังเนี่ยเป็นผ้าที่ยึดสังขาร ฉะนั้นเวลาที่เขา ฝังคนสมัยก่อนเขาก็ต้องเอาผ้ายึดไม่ให้มันมีการบวมตัวไม่ให้มันมี เขาเรียกการเน่าแล้วมันออกมาหน้าเกลียดเขาก็เลยตราด้วยผ้าสังขารนี้ เราก็เรียกผ้าตราสังแต่จริงๆแล้วเราถ้าเราจะเรียกผ้าคลุมพระศพก็จะดูดีกว่าแต่เรื่องเป็นภาษาไทยฉะนั้นเราใช้คำว่าผ้าตราสังนี่หมายถึงแบบนี้นะผ้าที่เขาคลุมศพของคนตาย เวลาที่ พระองค์ถูกปลดลงมาจากกางเขน เราต้องเข้าใจว่าวันที่พระองค์สิ้นพระชนม์เป็นวันศุกร์ และถ้าอ่านพระวรสารดีๆก็จะบอกเวลาประมาณบ่าย 2 โมง ท้องฟ้ามืดมัว ท้องฟ้ามืดมัว คราวนี้ถ้าเราเข้าใจ ว่าวันศุกร์วันรุ่งขึ้นจะต้องเป็นวันซาบาโตวันศักดิ์สิทธิ์ซึ่งมีกฎเกณฑ์ห้ามทำทุกอย่างห้ามศพอยู่บนไม้กางเขน ทุกอย่างต้องเรียบร้อยก่อนที่จะเริ่มต้นวันซาบาโต ปรากฏว่าวันนั้นบ่าย 2 โมงท้องฟ้ามืดมัว ชาวอาหรับชาวยิวสมัยก่อนเขาจะไม่ดูนาฬิกา เขาจะนับวันว่าวันซาบาโตเริ่มตอนไหนก็เริ่มวันตั้งแต่วันศุกร์เวลาที่ไม่เห็นดวงอาทิตย์ถือว่าเริ่มวันซาบาโตได้ เขาดูแม้แต่ปัจจุบันนี้พวกพี่น้องชาวอิสลามของเราเนี่ยเวลาเขาจะดูพระจันทร์เพื่อจะได้เริ่มต้น เดือนรอมฎอน เขาจะดูพระจันทร์ พอใครเห็นพระจันทร์ที่ซีกไหนก็ช่วยบอกพอบอกก็เขาประกาศเลยเริ่มต้น แล้ววันสุดท้ายทุกคนก็ดูพระจันทร์หมดถ้าพระจันทร์ไม่ขึ้นมาให้เห็นนะแม้จะผ่านไปแล้ว1 เดือน2 วัน 3 วันถ้าไม่มีส่วนไหนที่เห็นพระจันทร์ถือว่ารอมฎอนต่อไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมีใครเห็นพระจันทร์โอ้ใช่ จบ การเทศกาลถือศีล นี่ก็คือการมองดูเวลาสมัยก่อน ฉะนั้นจึงมีการรีบเร่งที่จะเอาศพลงจากกางเขน เพื่อไปฝัง การฝังศพของพระเยซูเจ้าจึงเป็นการฝังที่รีบเร่งมาก ธรรมดาเวลาที่เอาศพมานี่ก็จะต้องล้างก่อนอาบน้ำศพเรียบร้อยหลังจากนั้นก็เจิมด้วยน้ำมัน น้ำหอม แล้วนั้นจึงใช้ผ้าหุ้มแล้วจึงจะเอาเข้าไปฝังแต่ของพระเยซูเจ้ารีบเร่ง พอลงมาได้เสร็จแล้วทุกคนก็พาพระองค์เข้าไปเลยหลังจากเอาผ้าผืนหนึ่งคลุมเสร็จพาเข้าไปใส่ไว้ ในพระคูหา เรารู้ได้เพราะว่าพระวรสารบอกไว้ว่า เช้าตรู่วันอาทิตย์ มาเรียมักดาลากับผู้หญิงอีกสองคนรีบเร่งไปที่พระคูหาเพราะว่าไปพร้อมกับเครื่องหอมจะจัดการกับศพของพระอาจารย์ให้ได้ พอพ้นวันสะบาโตไปแล้ว ฉะนั้นการฝังวันนั้นจึงไม่ใช่เป็นการหุ้ม หุ้มก็คือคลุมศพเสร็จแล้วก็ต้องมีผ้าพันแน่นๆอย่างทำไม่ทัน ก็เลยได้เพียงแต่วางศพแล้วก็เอาผ้าคลุมไว้เรียบร้อยแล้วเอาวางไว้ในคูหา โดยเข้าใจว่าวันอาทิตย์นี้จะทำให้เรียบร้อย และนี่ก็คือ สิ่งซึ่งดลบันดาลให้ผ้าผืนนั้นมีร่องรอย ของพระเยซูเจ้า ฉะนั้น การฝัง จึงเป็นผ้าตราสังที่ผ้าที่เขาใช้ฝังก็เป็นอย่างนี้ ผ้ายาว วางไว้เสร็จแล้วก็ทบ แล้วก็ปิดลง ถ้าสมมติมีเวลาหลังจากเจิมอะไรเรียบร้อยแล้วเขาก็จะมีผ้าชิ้นเล็กๆเป็นแถบม้วน ถือว่าเป็นอันสิ้นสุดแต่ของพระเยซูเจ้าได้แค่แต่วางอย่างนี้อย่างเดียว รีบเร่งไปใส่ไว้ในหลุมฝังศพของโยเซฟอาริมาเธีย ฉะนั้นผ้าผืนนี้ เวลาที่เอาออกมาขึง เป็นรูปยาว นี่คือด้านบนซึ่งคลุมหน้าของพระเยซูเจ้าและด้านหลังของพระเยซูเจ้าก็เป็นเนี่ย เราจะเห็นนี้ นี่เป็นสองผืนที่มาเอามาเรียงกัน เพื่อจะได้เราเห็นได้ชัดๆว่าด้านหน้าเป็นยังไงด้านหลังเป็นยังไงด้านหน้าก็คือสิ่งที่สัมผัสกับใบหน้าด้านหลังก็สิ่งที่ปรากฏอยู่ข้างหลัง ผ้าผืนนี้เวลา ขึงยาวแล้วเราก็จะเห็นมีร่างของคนคนหนึ่งนอนที่เห็นด้านหน้าและด้านหลังของเขาพร้อมกับร่องรอยทุกอย่างที่เกี่ยวกับบาดแผลทั้งหมดเกิดขึ้น ฉะนั้นถ้าจะมองจากข้างบนนั้นอย่างที่รูปที่เราเห็นจะเห็นร่องรอยของเลือดจากมงกุฎหนาม เห็นตาข้างขวาของพระองค์ที่บวม แล้วนั้นลงมานี่จะเห็นไหล่ของพระองค์ ที่ แบกกางเขนถูกเฆี่ยน แล้วลงมาตรงนี้เราจะเห็นตรงนี้เป็นหัวใจพอดีเลยคือด้านขวา ตรงนี้เป็นร่องรอยของหอกที่แทงเข้าไป เวลาที่เราเห็นเขาทำรูปพระเยซูเจ้าบางรูปเราเห็นว่า จะมีรอยแทงอยู่ข้างซ้ายผิดหลัก เวลาคนหนึ่งถูกตรึงบนไม้กางเขนอยู่ในระดับสูง ทหารเวลาที่จะใช้หอกเพื่อทิ่มหัวใจเขาต้องทิ่มจากใต้ซี่โครงตัวนี้ทะลุยาวขึ้นไปชนหัวใจ ฉะนั้นแผลจึงเกิดที่นี่นี่ไงแผลใหญ่เป็นแผลที่ใหญ่มาก เดี๋ยวเราจะเห็นว่าร่องรอยใหญ่ขนาดไหน แล้วลงมาก็เป็นมือของพระเยซูเจ้าถ้ามองดูจะเห็นมีร่องรอยเลือดที่ไหลย้อนลงมา เวลาที่ถูกตรึงนั้นก็จะมีเลือดที่ไหลย้อนลงมาจากตะปู ลงมาตามแขนสองข้าง แขนสองข้างข้างหนึ่งเนี่ยจะมีร่องรอยที่แรงมากตรงนี้ ตอกตะปู เรามักจะเห็นรูปพระเยซูเจ้าตอกตะปูนั้นจะตอกตรงฝ่ามือไม่ใช่ ฝ่ามือตอกแล้วมันจะฉีกเพราะร่างมันจะหนักตึงตัวฉีกเขาจะต้องตอกตรงนี้ ซึ่งมีกระดูกยึดเอาไว้ ฉะนั้นแผลของพระเยซูเจ้าจึงอยู่ตรงนี้ข้อมือตรงนี้ ไม่ใช่อยู่ฝ่ามือ หลังจากนั้นก็จะเห็นว่านี่คือรอยเท้าของพระเยซูเห็นชัดมากก็คือเข่าแตก ถลอกออกเปลือก เพราะเวลากำลังเดินแบกกางเขนอย่างนั้นพรมล้มบ่อย หมดแรงอ่ะเราคิดดูคนหนึ่งไม่ได้นอนตั้งแต่คืนวันพฤหัสถูกเขาทารุณอยู่ตลอดคืนอ่ะเป็นของสนุกของให้พวกมันมือของพวกทหารน่ะ แล้ววันรุ่งขึ้นต้องเดินขึ้นลงจวนเวลาโตตั้งแต่เช้า9 โมงอ่ะ เดินขึ้นเดินลงเพื่อให้คนสนใจแล้วก็ถามว่าเอ้ยจะปล่อยก็ดีไม่ปล่อยไม่ปล่อยเอาคนลงมาเดินขึ้น จนกระทั่งแบกกางเขน หมดแรง ในพระวรสารบอกซีมอนชาวซีเรนช่วยแบกก็เพราะพระองค์ไปไม่รอด เพราะว่ากฎเหล็กของพวกชาวโรมันเวลาประหารพวกนักโทษก็คือห้ามนักโทษตายกลางทาง ถ้านักโทษตายกลางทางแสดงว่าพวกคุณนี่หนักมือไปแล้วทารุณเขามากมีความผิดทางวินัย ถ้ามองดูด้านหลังก็จะเห็นว่านี่ก็จะมีร่องรอยของเลือดที่ออกมาจากมงกุฎหนามที่ยังติดอยู่ที่ผมของพระเยซูเจ้า ที่หลังจะเห็นรูปขยายใหญ่ขึ้นแล้วจะเห็นมีจ้ำๆพวกนี้เลือดทั้งนั้นนี่คือผมยาวของพระเยซูเจ้า และนี่คือร่องรอยของแบกกางเขนถลอกเลยชัดเจน แล้วนั้นก็ตามด้วยร่องรอยการเคี่ยนเล็กๆเล็กๆลงมาจนถึงปลายน่อง และที่สังเกตก็คือจะมีที่ฝ่าเท้าทางซ้ายเนี่ยจะมีแผลใหญ่ เพราะเวลาที่ตรึงกางเขนนั้นหลังจากที่ตรึงมือแล้วเขาก็เอาเท้าสองข้างมาไขว้กันตอกตะปูเพียงตัวเดียว ฉะนั้นพระองค์จึงถูกตรึงแล้วก็เลือดเนี่ยจะไหลลงมาที่ฝ่าเท้าด้านนี้เต็มๆในขณะที่เลือดตรงนี้เป็นร่องรอยของตะปูให้เห็น นี่ก็คือผ้าผืนเนี่ย เวลาที่เอามาต่อกันแบบนี้แต่ถ้าเป็นทางยาวแล้วเราก็เห็นทั้งด้านหน้าด้านหลังของพระเยซูอุโมงค์ที่เจาะเข้าไปในหิน แล้วนั้นเพื่อจะวางศพเขาก็เจาะ ขั้นเอาไว้ เหมือนกับเตียงเล็กๆ เหมือนกับเตียงเล็กๆติดกำแพง เพื่อวางศพอยู่ และหลังจากวางศพเสร็จแล้ว ก็ใช้หินใหญ่ก้อนหนึ่งกลิ้งปิดประตูเอาไว้ เพื่อกันไม่ให้พวก สัตว์เข้าไปคุ้ยเขี่ยศพ และนี่คือปัญหาใหญ่ของมารีมักดาลาเช้าวันนั้น ที่พากันมา และจะมาเจิมศพพระเยซูเจ้าว่าใครจะยกหินก้อนนี้ เปิดพอไปถึงก็เห็นว่าที่เปิดเรียบร้อยแล้ว นี่ไม่ใช่เป็นหลุมศพของพระเยซูเจ้าแต่ว่าเป็นหลุมศพที่เขาใช้กันสมัยก่อนนั้นเพื่อบอกให้เห็นเลยว่าหลังจากที่เจาะเข้าไปแล้วเนี่ยเข้าไปข้างในนี่จะมีเตียงหลังจากที่วางศพเสร็จก็กลิ้งหินก้อนนี้มาปิดด้านหน้า นี่คือพระคูหาของพระเยซูเจ้าลักษณะ เวลาที่พระบุญยอนบอกว่า มีมารีมักดาลาเช้าวันอาทิตย์วิ่งแจ้งมาบอกว่าพระศพพระอาจารย์หาย เขากับเปโตรเนี่ยรีบวิ่งมาเลย มาที่พระคูหาอยากจะรู้ว่ามันเป็นอะไรกันแน่ และนักบุญยอห์นก็บันทึกไว้ละเอียดว่า10 คนที่พระเยซูเจ้าทรงรักนั้นวิ่งเร็วกว่าไปถึงก่อน พอไปถึงแล้วเนี่ยเขายังบันทึกต่อไปว่าเขาชะโงกเข้าไปดู ก็เห็นมีผ้าสองผืน ผืนใหญ่ซึ่งคลุมพระศพนั้นยังอยู่บนพื้นปกติ ส่วนผ้าที่พันหัวไว้ ก็จะถูกพับวางข้างๆและยอห์นถ้าเปิดพระวรสารจะเห็นว่าเขายืนยันสองครั้ง ครั้งที่สองเวลาเปโตรวิ่งตามมาทันเพราะเปโตรอายุมากกว่า ก็เข้าไปด้วยกันทั้งสองคน แล้วเขาก็ยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าเห็นผ้าสองผืนผืนหนึ่งอยู่กับพื้น พื้นที่เขาวางศพของพระองค์อยู่ บนแคร่บนหินที่แกะขึ้นมาสกัดมาส่วนอีกผืนหนึ่งวางทับอยู่ข้างๆและนี่คือ หลักฐานซึ่งชี้บอกให้เห็นว่าเวลาพระเยซูเจ้ากลับเป็นขึ้นมาพระองค์กลับเป็นขึ้นมาอย่างไรเดี๋ยวเราจะเห็นในรายละเอียดแต่ทุกอย่างตรงกับที่นักบุญยอห์นบันทึกไว้หมด ผ้าผืนนี้ หลังจากที่ คงมีการเก็บเอาไว้ไม่มีใครบันทึกแต่มีการเก็บเอาไว้โดยพวกสาวกแน่นอน พอเก็บเอาไว้แล้วก็ มีการ เปิดให้คนนมัสการที่เยรูซาเล็ม ปี300กว่า ที่เยรูซาเล็มมีคนยังไปเห็นผ้าผืนนี้ไปกราบไหว้กันอยู่ ที่นี่เองเริ่มตั้งแต่ปี 1969 มีการอนุญาตจากพระศาสนจักรให้ ทดสอบผ้าผืนนี้จากผู้เชี่ยวชาญทุกแขนง โบราณคดีการแพทย์อะไรต่างๆเหล่านี้หมดเลย ไหว้ยามเช้านี่คือด้านหลังของโรงลงไปถึงเท้า เวลาถึงผ้าผืนนี้ยาวออกมา แต่ละครั้งก็จะมีการเข้า ทางผู้ใหญ่ของพระศาสนจักรจะทำพิธีเพื่อ หาวิธีที่จะปกป้องผ้าผืนนี้ต้องใช้วิธีค่อนข้างจะเยอะแต่คนก็สามารถเห็นได้และปัจจุบันนี้อยู่ที่วิหารเนี่ยที่ตุริน คนจะแห่แหนกันไปดูวันธรรมดานี่ แม้จะไม่เห็นผ้าผืนนั้นแต่ก็จะมีนิทรรศการของผ้าผืนนี้ในวัดเลย จะมีรูปถ่ายของผ้าผืนนี้ละเอียดมากเลยให้แล้วก็มีการศึกษาว่าแต่ละอย่างเป็นยังไงยังไงให้เห็น ปัจจุบันนี้ผ้าผืนนี้จะถูกประดิษฐานอยู่ข้างบนนี้ ของวัด อยู่ในกล่องนี้กล่องเงิน มีผ้าคลุมไว้เรียบร้อย และนี่ก็จะเป็นผ้ารูป ของพระองค์ ถ้ามองดูผ้าผืนนี้ด้วยตาเปล่าก็จะเห็นสีของเขาเป็นอย่างนี้นะ เนื่องจากเป็นผ้าเก่ามากสีจะออกเหลืองๆแบบนี้ ฉะนั้นถ้ามองดูด้วยสายตาก็จะเห็นว่าด้านนี้ก็คือใบหน้าของพระองค์ลงมาเป็นร่างด้านหน้านี่ก็เป็นด้านหลังมาข้างหลัง ถ้ามองดูก็จะเห็นว่าแม้กระทั่งตรงนี้ก็ยังเห็นถึง รอย เลือดของมงกุฎหนามรอยถูกเฆี่ยน และด้านหน้า เขาพยายามที่จะ เอารูปที่ถ่ายไปเนี่ยมาเปลี่ยนสีให้มันเกิดคอนทราสต์ขึ้นมากๆจะได้เห็นร่องรอยชัดเจนขึ้น ฉะนั้นพอออกมาทำขาวแล้วก็คอนทราสต์กับดำปั๊บก็จะเห็นร่องรอย ฉะนั้นถ้าเรามองดูดีจะเห็นว่านี่คือรอยพับที่ไหม้ นี่รอยพับที่ไหม้ ที่ถูกหยดเงินน่ะหล่นลงไปที่มุมของผ้า เวลาที่ถ่ายแล้วก็ทำให้เข้มขึ้นก็จะเห็น เช่นเดียวกันชัดเจนมากขึ้น ก็จะเห็นทั้งด้าน หน้าของพระองค์นี่จะเห็นมีร่องรอยและนี่เลือดที่ แขนที่เป็นรอยกางเขนชัดเจนนี่หัวเข่า นี่รอยและนี่คือพระบาทของพระองค์ที่ถูกตะปูทิ่ม แทงนี่ก็คือหัวใจที่ถูกแทงไม่ใช่ด้านนี้หัวใจเลยสีข้างของพระองค์ที่ถูกแทงทะลุเข้าไป เขาจะพยายามทำให้เน้นในจุด ที่เป็นร่องรอยบาดแผลก็จะเห็นชัดยิ่งดียิ่งมากขึ้นมันขึ้นอยู่กับวิธีการทำให้รูปนั้นมันเกิดคอนทราสต์เวลานี้จะเห็นร่องรอยของเลือดจากมงกุฎหนามชัดเจนหล่นลงมาถึงแม้กระทั่งชายผมของพระองค์ที่นี่ เห็นนี่ก็คือตาของพระองค์ที่บวม เห็นจมูกเห็นคางและนี่ก็คือร่องรอยที่พระองค์ล้มลงไปฟาดกับพื้น แล้วก็แผลส่วนด้านหลังนี่จะเห็นชัดเจนรอยเฆี่ยน นี่คือรอยเฆี่ยนที่หลังเราจะเห็นแส้ว่ามันทำไมจึงทิ้งร่องรอยไว้แบบนี้เพราะว่าเวลาเขาเฆี่ยนเขาใช้ลูกตุ้มที่ผูกอยู่ปลายแส้ที่ทำด้วยตะกั่วเพื่อทำให้การเฆี่ยนนั้นมันทำให้นักโทษเจ็บปวด เวลาที่เขามีการ ให้คนเข้ามานมัสการเขาก็จะมาวางไว้อย่างนี้โดยมีคนเฝ้าและคนก็สามารถไปนมัสการได้ยังเห็นภาพของพระองค์อย่างชัดเจน และนี่คือพระสันตะปาปาจอห์นปอลที่สองเวลาพระองค์เสด็จไป และพระองค์ตรัสคำนี้นี่คือพระวรสารเล่มที่5แห่งพระมหาทรมาน คนธรรมดายังสามารถแวะเวียนไปดูได้เวลาที่มีการเปิดต้องใช้เข้าแถวยาวไปเพราะคนเยอะเลย วันธรรมดาซึ่งอย่างที่บอกแล้วว่าไม่มีการแสดงนั้นก็จะมีรูปอย่างนี้เป็นรูปถ่าย แล้วก็พิมพ์บนผ้า และให้คนไปยืนดูได้เห็นชัดเจนขนาดเท่าตัวจริง และสามารถศึกษาละเอียดข้างล่างนี้ก็จะมีการอธิบายให้ตลอดเวลาทั้งปี และก็เป็นรูปที่เขาวางไว้เพื่อให้เห็นชัดเจนว่าพระเยซูเจ้าเวลาที่พระองค์ถูกวางอยู่บนผ้าผืนนี้นะอยู่ในสภาพแบบไหน ข้างหน้าข้างบนนี้ก็จะมีใบหน้าของพระองค์ชัดเจน และนี่คือปีหน้าซึ่งจะเป็นเหตุการณ์สำคัญ หลายๆคนเริ่มแล้วเตรียมที่จะไปกันละสันตะปาปาประกาศว่าวัดแห่งนี้จะเปิดไว้สำหรับให้คนได้เห็นภาพอย่างนี้ ในปี 1898 มีทนายคนหนึ่งเขาขออนุญาตถ่ายรูปภาพ ใช้กล้องอะไรเนี่ย เข้าไปถ่ายใบหน้าของพระเยซูเจ้าที่อยู่ในผ้า การถ่ายรูปนั้นมันทำให้เกิดสิ่งอัศจรรย์อันแรกที่เกิดขึ้นซึ่งอธิบายยังไม่ได้นั่นก็คือ ภาพที่พิมพ์อยู่บนผ้านี้ ที่เห็นด้วยตาแบบนี้ ไม่ได้พิมพ์แบบ positive แต่พิมพ์แบบ negative ถ่ายเสร็จแล้วนี่เขากำลังล้างรูปนี้อยู่ ในห้องแลบเขา บนฟิล์มปรากฏว่าล้างมานั้นใบหน้าของพระองค์ปรากฏให้เห็นอย่างนี้เลยเป็น positive อยู่ในฟิล์มนะ หมายความว่ารูปนี้เวลาพิมพ์ที่ผ้านั้นพิมพ์เป็น negative ไม่ได้พิมพ์เป็น positive นี่คือความอัศจรรย์ซึ่งเวลานี้ก็ยังอธิบายไม่ได้ เพราะว่ารูปนี้พอถ่ายเสร็จปั๊บเนี่ยก็เหมือนกับว่าไม่ต้องไปอัดลงกระดาษละในฟิล์มนั่นเองก็เป็นรูป positive ไปแล้ว ฉะนั้นจึงเป็นรูปแรกที่เราเห็นใบหน้าของพระองค์ชัดๆแบบนี้ จากการถ่ายรูปของ ทนายคนชื่อเซโกโดเปีย ฉะนั้นถ้ามองจากภาพผืนนี้ในความเป็นจริงของเขาเนี่ยจะเป็นแบบนี้ลักษณะแบบนี้ซึ่งถ้ามองดูดีๆแล้วมันน่าจะเป็น negative นะเพราะสีขาวๆตรงนี้กับสีดำข้างบนเนี่ยมันก็จะบ่งบอกให้เห็นถึงอะไรบางอย่างที่มันสวนทางกัน พอขยายออกมาแล้วเราเริ่มเห็นชัดเจน ใบหน้าที่ปิดอยู่ รอยแผล รอยเลือดที่ไหลลงมาตามผมของพระเยซูเจ้า เวลาเข้ามานั่งดูภาพแบบนี้ ทุกคนที่เกี่ยวกับวงการของการแพทย์เขา ติดใจอยู่ตรงนี้ ดั้งจมูกของพระเยซูเจ้า เราจะเห็นด้วยตาเปล่าว่าดั้งจมูกนั้นไม่เต็ม ไม่ลงมาแต่มีอาการคดงออยู่แถวนี้ เขามาดูจากภาพคนนี้แล้วก็พบว่านี่คือ สิ่งที่เกิดจากการหกล้มของพระเยซูเจ้าเวลาแบกกางเขน กางเขนที่แบกนั้นไม่เหมือนกับที่เราเห็นในรูป การแบกกางเขนของนักโทษเขาจะให้นักโทษแบกเฉพาะแค่ท่อนขวาง เดี๋ยวเราจะเห็นรูปที่หลังเขาจะมัดมือสองข้างไว้ให้ผ้าให้ติดอยู่กับไม้ใส่ไปข้างหลัง ฉะนั้นเวลาการเดินของนักโทษจะต้องกางแขนเพราะว่ามัดไว้กับไม้แล้ว กางแขนเสร็จแล้วต้องก้มนิดหน่อยเพื่อจะพยุงน้ำหนักของไม้ไว้ให้อยู่บนหลัง การเดินลำบากมาก เวลาหกล้ม สิ่งแรกที่จะโดนก็คือหน้า มือช่วยไม่ได้ ของเราเวลาที่มือเราดีๆเนี่ย สัญชาตญาณของเราเนี่ยเวลาที่จะล้มเหมือนกับเด็กเหมือนกันจะล้มไปข้างหน้าในมือจะค้ำไว้ก่อนรักษาใบหน้าเอาไว้มือเด็กจะหักง่ายเพราะเนี่ยล้มปั๊บเอามือค้ำ แต่นี่พระเยซูเจ้ามือไม่ว่างถูกมัดติดอยู่กับไม้ ล้มลงไปทำให้ดั้งของจมูกของพระองค์นี่หัก เลือดไหล ออกมาติดหนวด เราเห็นการบวมเต่งของจมูกอยู่ตรงนี้ชัดเจน เป็นการหกล้ม ที่รุนแรงเพราะว่าจากภาพผืนนี้เวลาที่เขาตรวจสอบด้วยกล้องละเอียดมากนะ ก็พบว่า ใบหน้าของพระองค์เนี่ยที่ซึมอยู่กับผ้าร่องรอยมีกรวดมีเศษดินติดอยู่เยอะ แสดงว่าหน้านั้นคงถูหน้าอยู่กับพื้นถนนบ่อยครั้ง ฉะนั้นเวลาผ้าผืนนี้ทาบอยู่ที่หน้านั้นก็มีเศษดินเศษหินอยู่เพราะไม่มีใครล้างหน้าให้พระองค์เลยวันที่พระองค์ถูกฝังนะ นี่คือ ภาพเวลาที่ทำมองให้เห็น อีกอย่างหนึ่งซึ่งเรามองดูแล้วเราจะเห็นว่าหนวดของพระเยซูเจ้าตรงนี้หายไป มีส่วนหนึ่งซึ่งหาย น่าจะยาวลงมาขนาดนี้ ไอ้ส่วนที่หายนี่มันเกิดมาจาก การลงโทษ ของชาวยิวสมัยก่อน ใครที่กล่าวพระรุสวาทเกี่ยวกับพระเจ้า ถือเป็นความผิดหนักมากนอกจากถูกตีถูกเฆี่ยนถูกอะไรแล้ว กระชากหนวด กระชากหนวดด้วยเพราะในพระคัมภีร์เดิมมีเขียนเอาไว้ชัดเจน เป็นการบ่งบอกให้รู้เลยว่าคนนี้ทำบาปผิดมหันต์กระชากหนวดออกมาหลุดออกมาเป็นกรรม พระองค์คงถูกกระชาก ตั้งแต่เวลาที่ยืนอยู่ต่อหน้าจวนปิลาโตแล้วลงมาเพื่อรับกางเขนคนเริ่มเข้ามาแล้ว ฉันจะกระชากเพราะทุกคนกล่าวหา พระรุสวาทพระเจ้าเรียกตัวเองเป็นบุตรพระเจ้าโอ้โหมันบาปหนักมากเลย หนวดของพระองค์จึงถูก ดึงมา
อืม
นี่คือเลือดที่เกิดจากรอยหอกที่แทง มันไม่ใช่หอกเล็กๆนะ หอกใหญ่เดี๋ยวเราจะเห็นรูปใหญ่ถึงขนาดเนี้ย ลองดูว่าใหญ่ขนาดไหนเวลาที่พระองค์ปรากฏมาหลังจากกลับเป็นขึ้นมา และยูดาสไม่อยู่ยูดาสบอกโอ้ฉันไม่มีวันเชื่อหรอกถ้าฉันไม่ได้เอามือแยงเข้าโทมัสบอกว่าถ้าไม่ได้เอามือแยงเข้าไปไม่มีเชื่อ พระเจ้าเวลาปรากฏมาบอก โทมัสเอามือมาแยงเดี๋ยวนี้ มันใหญ่มาก มันไม่ใช่ว่าเล็กๆแบบแทงเล็กๆเพราะว่าเลือดออกมาแบบเต็มที่เลยเต็มปาก แผลเลย และนี่ก็คือร่องรอยที่อยู่ด้านหน้าอย่างที่บอกไปว่าเลือดเนี่ยจะย้อนกลับไปที่ศอกเพราะว่าเลือดที่ไหลจากตะปูที่จะไหลย้อนลงมาที่ศอก และนี่ก็คือรอยตะปูใหญ่ ที่ตอกติดเอาไว้